ทุกคนวันนี้มารีวิวเรื่องนี้ เรื่องตกเป็นของกลศึก เรื่องนี้ character นายเอกแมนแมนนะ พระเอกดุดุ แต่ดุแล้วก็โบ้ด้วยจ้า NC แซบอยู่ แล้วก็เรื่องเนี้ยดราม่าอยู่เหมือนกัน มาเริ่มเลย ก็คือเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องของน้องปืนกับกลศึก น้องปืนนายเอกของเราเนี่ยก็คือก่อนหน้าเนี่ยก็เป็นลุคธรรมดานี่แหละคบผู้ชายทั่วไป แต่ว่าคบกับใครอ่ะก็คือไปไม่รอดเลยเว้ย จนคนสุดท้ายเนี่ยที่เลิกกันน้องก็เลยตัดสินใจถามว่าแบบมันเป็นเพราะอะไรหรออะไรเงี้ย แต่คำตอบที่ได้ก็คือ จริงๆ พี่อะดีทุกอย่างเลยนะ แต่เสียอย่างเดียวเรื่องบนเตียงพี่อะห่วยมาก ไม่รู้ว่าเพราะอะไรหรือว่าพี่ทำไม่เป็นหรือเปล่า แบบนี้ผมหวังดีนะ พี่จะได้ปรับปรุงตัวหรือไม่ก็หาผัวสักคน แกแรงมาก น้องปืนของเราก็หน้าชาไปเลยดิ ด้วยความเซ็งน้องปืนก็เลยแบบอ่ะปัดแอปหาคู่แล้วก็ไป match กับคนนึง ก็คุยคุยกันก็รู้สึกว่าแบบเออโอเค คุยได้คุยง่ายอยู่อะไรเงี้ย ก็เลยนะเจอกันที่ร้านเหล้าพอเจอกันก็คุยกันอีกนิดหน่อยแล้วก็รู้สึกว่าอ่ะโอเคดิวกัน ไปต่อจ้ะ ก็คือนายกลศึกของเราเนี่ยแหละ ก็โอเค ไปที่ห้องของกลศึกตอนแรกก็แบบเออเราโลมกันอะไรธรรมดา พอน้องก็เป็นลุกไงก็ไม่ได้คิดว่าจะรับให้ใคร แล้วก็ตอนแรกก็แอบคิดในใจว่าแบบเฮ้ยเขาตัวใหญ่มากเลย เราจะกดเขาลงปะวะอะไรเงี้ย ก็ไปต่อน้องก็สู้จนสุดท้ายน้องก็อ่ะตกเป็นเบี้ยล่าง ก็เลยต้องรับให้เขาแล้วด้วยความที่เป็นครั้งแรกมันก็แบบเออ เจ็บนิดนึงหรืออะไรเงี้ย แต่คือก็รู้สึกดี พอตื่นเช้ามากลศึกก็คืออ่ะติดใจไงไม่ยอมปล่อยไปง่าย ๆ ก็เลยบอกน้องว่าแบบเออถ้าจะกลับก็ได้แต่ว่าขอกุญแจห้องเธอไว้ได้ไหมเผื่อแบบจะไปหาอะไรเงี้ย น้องก็แบบไม่เอาแล้ว เพราะว่าแบบน้องคิดว่าตัวเองอ่ะไม่ใช่รับไงคือไม่ได้อยากเป็นเมียใครอะไรเงี้ย ก็บอกไปว่าแบบไม่เอาแล้วเราแบบอย่ามาเจอกันอีกเลยอะไรเงี้ยไม่อยากเจอแล้วเพราะไม่ได้คิดจะเป็นเมียให้ใครกลศึกนางก็แบบอ่ะมีความตะล่อมนะว่าแบบเฮ้ย เธอไม่ได้ไม่ชอบหรอกแค่ไม่เคยหรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วถ้าทำได้ไม่ดีอ่ะนางจะติดใจได้ยังไง ก็เนี่ยแหละ มันก็เป็นจุดเริ่มต้นเว้ยแต่เรื่องเนี้ยมีดราม่าอยู่นะ ก็คือจริง ๆ กลศึกอ่ะก็คือมีคนที่ชอบอยู่แล้ว แล้วตอนแรกสองคนเนี้ยดีลกันว่าแบบเออ ก็จะเป็นแค่คู่นอนอะไรเงี้ยไม่มีความรู้สึกอะไรเข้ามาเกี่ยว แต่ระหว่างทางมันก็มีดราม่านู่นนี่นั่นน้องปืนของเราก็มีแบบปัญหาชีวิตอะไรเงี้ยแล้วก็เออได้กลศึกมาช่วย มันก็ได้ใช้เวลาด้วยกันเยอะขึ้นใช่ปะแต่ว่ากลศึกอะก็คือเหมือนก็เริ่มชอบน้องปืนแล้วเว้ยน้องปืนก็เริ่มรู้สึกกับกลศึกเหมือนกัน แต่ว่าก็ยังไม่แน่ใจว่ากลศึกอะยังชอบคนอื่นอยู่หรือเปล่า แต่คือการกระทำทุกอย่างก็คือแบบอามีหึงหวงมีนั่นมีนี่ แต่ก็แบบไม่ยอมพูดออกมาสักทีว่าแบบชอบน้องปืนหรือเปล่า ก็เนี่ยแหละต้องไปอ่านกันต่อ